ด้วยความรู้สึกสงสารและปนเปความห่วงใย เขานั่งลงข้างบาตรอีกครั้ง จู่ๆก็ได้กลิ่นควันธูปลอยอวนมาในอากาศ ทั้งที่เขาไม่ได้จุดธูปเลยสักดอก เสียงสวดมนต์ยังดังอยู่ในหัว แต่กลับขาดหู้รากับคนสวดไม่เป็น พระมหาทศหลับตาอีกครั้ง ภาพในหูกลับเป็นภาพงานศพเก่าๆที่เคยเห็นในวัด ดวงตาคนตายจ้องมองมาที่เขา ใบหน้าหญิงแก่คนหนึ่งร้องไห้ใต้ต้นโพ ในมือนั้นกำเชือกเส้นหนึ่งแน่น เสียงสวดมนต์แผ่วเบา ดังมาจากทิศทางเดียวกับต้นโพนอกหน้าต่าง เขาอยากเดินไปดูแต่ขากลับหนักดึง ขยับไม่ได้ เมื่อเย็นๆซึมออกมาทั่วร่าง รุ่งเช้า พระมหาทศตื่นขึ้นมาในสภาพอ่อนแรง เขาคลำที่คอตัวเองด้วยความงุนงง สัมผัสได้ถึงรอยช้ำบางๆคล้ายถูกเชือกบาตัด เขารีบลุกขึ้นมองรอบกุฏิ ทุกอย่างดูเงียบสงบ ไม่มีใครรู้ว่าเมื่อคืนเขาเห็นอะไรหรือได้ยินอะไร ขณะเดินไปที่ศาลาวัดเพื่อเตรียมใส่บาตร พระมหาทศเห็นยายจันทร์นั่งร้องไห้อยู่ข้างกำแพงวัด เธอกอดอกตัวเองแน่น สายตาเหม่อลอย